สร้างศักยภาพ พัฒนาชุมชนและท้องถิ่น วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ด้วยโลกยุคปัจจุบัน การทำงานในระบบออนไลน์เริ่มเป็นที่สนใจ และมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น คอมพิวเตอร์ธุรกิจจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการศึกษา เพื่อพัฒนาธุรกิจของเราให้ก้าวทันเทคโนโลยี
ครับในส่วนของสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนนะครับได้ทำการเปิดสอนมา ซึ่งก็มีนักศึกษาที่ที่สนใจแล้วก็เรียนจบไปประมาณ สามถึงสี่ รุ่นแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่เข้ามาเรียนแล้วก็สามารถที่จะทำเว็บไซต์เองได้ สามารถที่จะ ดูแลระบบได้ในเบื้องต้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เอาไปประกอบธุรกิจตัวเอง ประกอบอาชีพแม่ค้าออนไลน์กันเยอะแยะ พัฒนาสินค้าออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์ของเราให้มันมีความโดดเด่นนะครับ เทคนิคในการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็การออกแบบดีไซน์คอมพิวเตอร์กราฟิก สามารถที่จะมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ตั้งแต่ขณะที่เรียน ควบคู่ไปด้วยกัน